ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลับตาลปัตรอีกแล้วของไทยแท้ 100% ทั้งปราสาทตาควายทั้งพื้นที่เกาะกูดเรียกว่าหลักฐานชัดจากฝรั่งเศสเองนะครับที่ออกมาแฉเขมรนั้นแบบแพ้ย่อยยับเลยซึ่งงานนี้ฮุนเซนเองก็งานเข้าครับเพราะเวทีโลกเริ่มที่จะไม่ให้ค่าทุกวี่ทุกวันโดยเฉพาะเรื่องราวล่าสุดเนี่ยที่ทางกัมพูชาออกมาโต้แย้งทันทีหลังจากแม่ทัพภาคที่2ของเรามีการรายงานออกมาว่าปราสาทตาควายยังไงก็เป็นของเรา 100% แต่ว่าเรายังไม่เข้ายึดซึ่งเราเนี่ยจะยึดแน่ๆงานนี้ก็ทำเอาฝั่งเขมรโอ้โหกระวนกระวายกันเลยครับเพราะสื่อนี้เนี่ยมันดังไปถึงเขมรครับชาวเขมรเองก็น่าจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเราจะเสียให้กับไทยไหมซึ่งฮุนเซนบอกให้มาลีเนี่ยมาตอบโต้ทันควันโดยเรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับที่ล่าสุดทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรเองมีการออกมาโต้แย้งไทยจากกรณีที่แม่ทัพภาคที่2ครับได้พูดถึงปราสาทตาควายว่าเราอยู่ห่างเพียงแค่30 เมตรเท่านั้นแล้วกัมพูชาบอกว่าให้ไทยเนี่ยรื้อถอนลวดหนามที่ขัดกับข้อตกลงโดยทันทีพร้อมกับยื่นคำร้องต่อประชาคมโลกและก็พันธมิตรที่มีบทบาทในการผลักดันให้เกิดการหยุดยิงครั้งนี้เพื่อที่จะกดดันให้ไทยเนี่ยปฏิบัติตามพันธะทุกกรณีเนี่ยอันนี้เป็นการแถลงของเขมรนะครับแล้วยังกล่าวต่ออีกว่าแล้วก็ยังกล่าวต่อนะครับว่าหลังจากหยุดยิงเพียงไม่กี่ชั่วโมงไทยเราเนี่ยจับกุมทหารกัมพูชาไปทั้งหมด18นายโดยกัมพูชาเองก็มีการเรียกร้องหลายครั้งเพื่อให้ส่งตัวทหารของพวกเขากลับตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของสำนักงานกาชาดระหว่างประเทศก็เข้ามาดูแล้วนะครับแล้วก็ตอกหน้าไปรอบนึงแต่ว่าเขมรก็ยังพูดไม่หยุดคือตอกหน้าไปหลายรอบมากนะครับว่าไทยเราปฏิบัติตามข้อตกลงไทยเราไม่มีเอี่ยวไทยเราไม่มีทรมานแต่เขมรยังไม่ยอมหยุดนะครับยังมีการพูดอยู่ตลอดทั้งที่โดนตอกหน้าไปหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มีเสริมบทบาทให้กับชาติตัวเองด้วยว่ายังคงมุ่งมั่นเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงเนื้อหาและก็เจตนารมณ์ที่ได้ตกลงกันไว้ในการประชุม GBC เพื่อให้การปฏิบัติข้อตกลงมีประสิทธิภาพและก็ครบถ้วนเป็นฝั่งของเขมรที่ออกมาโต้แย้งไทยเรานะครับอย่างที่ผมบอกแหละโฆษกกองทัพบกของไทยเราก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าการที่แม่ทัพภาคที่2พูดนั้นเราไม่ได้ต้องการที่จะเอากำลังทหารบุกเข้ายึดเนินปราสาทตาควายก่อนที่จะมีการเกษียณนะครับเพราะทางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยจะเกษียณในอีก51วันสื่อของเขมรก็ตีข่าวตีโพยตีพายเลยครับว่าเราจะมีการเอากำลังเนี่ยบุกเข้ายึดปราสาทก่อนที่แม่ทัพของเราเนี่ยจะเกษียณซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดกุข่าวมาจนได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยเขมรเขาพร้อมอยู่แล้วนะพร้อมที่จะปล่อยข่าวปลอมพร้อมที่จะโจมตีเราในเรื่องของ IO ตลอดเวลาซึ่งเราก็ต้องพยายามแก้ต่างและก็ตอบโต้ทุกครั้งด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโฆษกกองทัพบกเองก็ออกมายืนยันว่าปราสาทตาควายมันยังอยู่ในภายใต้อธิปไตยของไทยเรานะครับและก็ในอนาคตเนี่ยจะต้องพยายามนำกลับมาเป็นฝ่ายของไทยที่ควบคุมให้ได้ตามขั้นตอนที่เหมาะสมอันนี้เราเหมือนขู่ไปนิดนึงแต่ว่าพอขู่แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหเขมรก็ลุกเป็นไฟเลยนะครับพร้อมกับกล่าวว่า เราจะนำเรื่องนี้เนี่ยไปพูดคุยในการเจรจา GBC ที่จะเกิดขึ้นอีก 2 สัปดาห์ และก็ย้ำถึงจุดยืนไทยว่าจะไม่ถอยจากแนวการวางกำลังเดิม และก็ไม่ต้องการที่จะนำกำลังทหารเนี่ยเข้ายึดปราสาทตาควายกล่าวอ้างมั่วนะครับโดยปราสาทตาควายเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้เขมรจะยึดไปแล้วก็ตามเขาอยู่ในปราสาทเลยนะครับคืออยู่ในปราสาทและก็เปิดให้นักข่าวเนี่ยเข้าเยี่ยมชมตามปกติแต่ฝั่งตรงข้ามกับไทยเราเหมือนมีทุ่นระเบิดเยอะมากแล้วไทยเราจะเข้าไปได้ยังไงซึ่งมันก็มีภาพหลักฐานออกมานะครับในปี 2549 โดยเป็นภาพหลักฐานชัดเจนเลยว่าปราสาทตาควายนั้นมันอยู่ในพื้นที่ของเรามันอยู่ในการควบคุมของไทยเราดินแดนของไทยเราโดยมีภาพชาวบ้านไทยนิยมครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้ร่วมกันบุกเบิกทำทางเดินเล็กๆขึ้นไปยังปราสาทตาควายที่ตั้งอยู่กลางป่าในปี 2549 ซึ่งในขณะนั้นครับยังเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าอยู่ชาวบ้านก็ได้ร่วมกันพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจนกระทั่งสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยฮุนเซนครับก็ได้ออกมาปั่นหัวคนเขมรและก็รีบเคลมปราสาทดังกล่าวว่าเป็นของกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีแม้แต่เงาของเขมรที่เดินทางเข้ามายังปราสาทและก็ทำทางแบบไทยเราโดยเขามีการเคลมทั้งหมดเนี่ย 4.4 ที่มั่นนะครับที่มั่นแรกก็เป็นภูมะเขือและก็จะมีปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนโต๊ดเนี่ย3ปราสาทที่เขมรเคลมแล้วมันอยู่ในพื้นที่ของไทยเรานะครับสิ่งที่เขาเคลมเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันจะได้พื้นที่ทางทะเลเพิ่มขึ้นนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ปราสาทตาควายนั้นเหมือนจะเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งเลยนะครับแต่ยังดีที่เรายังรักษาฐานที่มั่นปราสาทตาเหมือนโทมได้เพราะว่าในตอนนี้ครับเขมรไม่พอใจอย่างหนักที่ฝั่งของไทยเราวางลวดหนามเนี่ยป้องกันทางขึ้นของเขมรและก็ยังมีกระสอบทรายทำฐานที่มั่นป้องกันการถูกโจมตีจากเขมรด้วยโดยสื่อกัมพูชาครับออกมาบอกว่าตอนนี้ไทยเราก็สามารถคุมพื้นที่ปราสาทตาควายไว้หมดแล้วส่วนแนวหลังของปราสาทตาควายหรือว่าในโซนของเขมรนั้นไม่น่าเชื่อว่าฝั่งของเขมรครับจะพาผู้ช่วยทูตทหารเข้าไปถึง9ประเทศนะลงพื้นที่แนวหลังปราสาทตาเมือนทมในฝั่งของเขมรเองแล้วก็มีการกล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการเอาถุงทรายล้อมปราสาทตาเมือนทมทำบังเกอร์แต่เราไม่ได้เข้าไปในตัวปราสาทนะครับเรายังอยู่บริเวณรอบปราสาทซึ่งเขมรมีการฟ้องทูตนะบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะพยายามเตือนไทยแล้วแต่ไทยก็ไม่ฟังแถมตอนกลางคืนเนี่ยยังใช้หนังสติ๊กยิงเข้าใส่ด่านกัมพูชาด้วยซึ่งก็มีภาพออกมาเหมือนกันว่าเป็นเขมรยิงใส่เราเหมือนกันไม่ใช่เรายิงก่อนนะครับเขมรเป็นคนยิงก่อนแล้วในข้อตกลงหยุดยิงทั้ง13ข้อเนี่ยก็ไม่ได้มีการห้ามในการป้องกันฐานที่มั่นขณะที่ฝ่ายเขมรเองก็นำกำลังทหารพร้อมกับอาวุธหนักและก็ถุงทรายเข้าไปในปราสาทตาควายเช่นเดียวกันแล้วก็มีการใช้หนังสติ๊กเนี่ยยิงใส่ทหารไทยเราก่อนก็เรียกว่าทีใครทีมันนะครับทีเองไม่ว่าทีข้าเองก็อย่าโวยส่วนในสถานการณ์โลกออนไลน์ของเขมรเองตอนนี้เรื่องของภูมะเขือเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันยกใหญ่เขมรเองก็เชื่อนะครับคือมีการปั่นข่าวกันแบบน่าเกลียดมากหลายข่าวของเขมรครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังยึดพื้นที่ภูมะเขือได้แบบเสร็จสรรพ 100% แล้วก็จะสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมแต่ว่าต้องรอทางรัฐบาลเนี่ยการันตียืนยันไว้ก่อนแต่ฝั่งไทยเราก็บอกว่าเฮ้ยภูมะเขือเนี่ยเราสามารถยึดได้แล้วแบบ 100% นะครับพร้อมกับไล่ทหารของเขมรเนี่ยตกหน้าผาไปเลยซึ่งหนึ่งขั้นอินฟูของเขมรเสียงแตกเป็น2ฝ่ายนะครับบอกให้ยอมรับฝ่ายหนึ่งนะบอกว่าไทยเนี่ยครอบครองแบบ 100% แล้วกำลังรื้อโครงสร้างของเขมรออกส่วนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไทยใช้ภาพ AI แจ้งข่าวเท็จซึ่งก็มีการลงขันกันว่าต้องจ้างอินฟูเนี่ยขึ้นไปถ่ายทอดสดบนพื้นที่จริงก็ถึงขนาดนั้นเลยนะครับเรื่องจริงเนี่ยไม่อยากเชื่อแต่ว่าเรื่องที่มันไม่จริงเชื่อดีเหลือเกินสำหรับชาวเขมรเองเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับพูดถึงแนวชายแดนปราสาทตาควายกันเอาไว้แล้วมาพูดถึงแนวชายแดนทางทะเลกันบ้างซึ่งล่าสุดเนี่ยหลักฐานชัดเจนจากฝรั่งเศสที่ทหารไทยของเราไปค้นเองกับมือโดยก็เป็นสิ่งที่ฝั่งของเขมรนั้นโต้แย้งมาไม่ได้เลยก็มีรายงานออกมาล่าสุดกับ2ทหารไทยเราครับที่จบนายร้อยจากฝรั่งเศสมีการรวบรวมหลักฐานครับว่าเกาะกูดนั้นเป็นฝั่งเรา 100% ซึ่งก็เป็นการอ้างอิงตามมาตรฐานสากลในเวทีโลกด้วยนะครับหลักฐานชัดจากฝรั่งเศสไม่ใช่จากเขมรไม่ใช่จากไทยแล้วงานนี้เนี่ยเขมรเขาจะมาตีมือเอาดินแดนไทยไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นหลักฐานจากลูกพี่ของเขาเองฝรั่งเศสโดยมีอยู่2ข้อด้วยกันครับที่เป็นการยืนยันว่ามันเป็นของไทย 100% ข้อแรกเนี่ยในกรณีเส้นปะบนแผนที่เกาะกูดนะครับทหารไทยของเรา2นายเนี่ยที่จบจากโรงเรียนนายร้อยแซงซีฝรั่งเศสก็เป็นพลโทพีรพลกับพันเอกประชาได้มีการศึกษาสนธิสัญญาแผนที่ปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1907 ถึง 1909 กันเลยซึ่งก็พบว่าเส้นประที่ลากจากจุดสูงสุดบนเกาะกูดไปถึงชายฝั่งเป็นเพียงเส้นกำหนดจุดบนฝั่งเพื่อใช้ปักปันเขตแดนทางบกเท่านั้นไม่ใช่เส้นเขตแดนทางทะเลอันนี้ก็เป็นความกระจ่างข้อแรกนะครับส่วนข้อที่2ครับแผนที่ทางการที่ใช้บังคับจริงหลังสำรวจเสร็จเนี่ยจะไม่มีเส้นประดังกล่าวเลยและก็ใช้แหลมสารพัดพิษเป็นจุดเริ่มต้นเขตแดนทางบกแทนแล้วฝั่งของเขมรครับก็มีการอ้างเพียง2แผ่นบนแผนที่ชั่วคราวแนบท้ายสนธิสัญญาเท่านั้นซึ่งเรียกว่ามันแทบไม่มีน้ำหนักทางกฎหมายเลยในการเคลมเขตทางทะเลจากเกาะกูดของเราในการเคลมเขตทางทะเลจากเกาะกูดแล้วข้อมูลในปี 1908 เนี่ยก็ระบุว่าเกาะกูดมีชุมชนเพียงไม่กี่ครอบครัวจึงไม่มีมูลเหตุประวัติศาสตร์ที่กัมพูชานั้นจะอ้างสิทธิ์อันนี้เป็นหลักฐานจากฝรั่งเศสที่ไทยของเราค้นข้อมูลมานะครับแต่เขมรก็ยังตีมึนอยู่เรื่อยๆนะว่าเขาจะเอาจุดในพื้นที่ตาควายตามเมืองทมแล้วก็จะลากไปยังเส้นเขตแดนทะเลอันนี้ยอมไม่ได้เราจะยอมไม่ได้เลยเหตุผลที่เขมรอยากได้ปราสาทเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการตัวปราสาทเลยนะครับแต่ว่าเขาต้องการดินแดนพื้นที่ทางทะเลเกาะกูดนี่แหละครับมันสำคัญมากซึ่งข้อมูลนี้ก็น่าจะทำให้เขมรกระจ่างได้เยอะพอสมควรแต่ไม่รู้ว่าจะกระจ่างหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ยอมรับความจริงมากเท่าไหร่นะครับจะใช้เส้นประเนี่ยแบ่งปันเขตแดนเฉยเลยทั้งที่มันเป็นการกำหนดจุดบนฝั่งเท่านั้นก็ต้องยอมรับความจริงกันหน่อยแหละครับสำหรับเขมรโดยเฉพาะเรื่องที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศแล้วว่า การสู้รบระหว่างไทยกับเขมรนั้นมีผู้เสียชีวิตรวมกว่า 2,000 คน นี่เป็นค่ากลางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนับค่ามากจากแนวหน้าเนี่ยมันยาวไปถึง 6,000 ครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึง 10,000 คน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับทางแม่ทัพภาคที่ 2 บอกว่าทหารกัมพูชานั้นน่าจะตายราวๆ 3,000 นายได้ ฝั่งไทยเราเนี่ยถือว่าสูญเสียน้อย แต่ก็เป็นชีวิตที่มีค่ามากนะครับฝั่งของเขมรเขาทำเหมือนไม่มีค่าเลย ส่งทหารมาเติมแนวหน้าเรื่อยๆ ทั้งที่โดนระเบิดโดน F16 แต่ก็ยังมีการอ้างว่าเสียชีวิตเพียง 5 นายเท่านั้นนะครับและก็ยังไม่ยอมนับรวมกับ 12 ศพจากภูมะเขือที่เราส่งคืนไปด้วยอันนี้ก็แปลกเหมือนกันกับทางฝากฝั่งของเขมรส่วนอัปเดตอีกเรื่องนึงครับเกี่ยวกับทางการทูตกันบ้าง ที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยเขมรเองวางทุ่นระเบิดแบบขัดอนุสัญญามาหลายต่อหลายครั้งแล้วไทยเราทำอะไรไปบ้าง ซึ่งก็มีอัปเดตมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันด้วยนะครับตอนนี้รัฐบาลไทยเราครับได้มีการดำเนินการตามกรอบอนุสัญญาออตตาวาหลายขั้นตอนมากนะครับได้แก่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราได้ส่งหนังสือถึงประธานประชุมรัฐภาคี3ฉบับเพื่อร้องเรียนการละเมิดกับแต่ละครั้งที่เกิดเหตุในพื้นที่ต่างกันทั้งช่องบกช่องอานม้าและก็ช่องโดนเอากฤษดาโดยชี้ว่าทุ่นระเบิดถูกวางใหม่ทั้งหมดของเขมรและบางเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดหลังจากการประชุม GBC และไทยเราก็เสนอให้เก็บกู้ร่วมกันแต่ว่าฝั่งของเขมรนั้นปฏิเสธพร้อมขอให้เวียนแจ้งรัฐภาคีอื่นให้ทราบด้วยอันนี้เราแจ้งไปถึงเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรณเจนีวานะครับส่วนอีกข้อหนึ่งที่เราแจ้งไปก็คือแจ้งเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรณนิวยอร์กซึ่งก็มีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติขอความชัดเจนจากกัมพูชาตามข้อ 8 วรรค 2 ของอนุสัญญาเพื่อให้ส่งข้อมูลและก็คำชี้แจงกลับมาไทยเราด้วยส่วนข้อที่3ครับเราก็ให้ผู้แทนถาวรของไทยที่นิวยอร์กและก็เจนีวานั้นเข้าพบประธานประชุมรัฐภาคีและเลขาธิการสหประชาชาติรวมไปถึงองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงและก็ขอให้ดำเนินการต่อการละเมิดพร้อมกับรายงานต่อคณะกรรมการปฏิบัติตามอนุสัญญานี่ก็คือสิ่งที่ไทยเรากำลังดำเนินการนะครับก็อยู่ที่ว่าทางประธานอนุสัญญานั้นจะมีรายงานออกมาจะมีชี้แจงว่ายังไงคือหลักฐานมันชัดเจนจริงๆถ้าเกิดไม่ลงทัณฑ์ไม่ลงโทษเขมรก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราก็ตอกย้ำว่าอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด165ประเทศก็เกือบทั้งโลกที่ห้ามใช้สะสมผลิตหรือว่าเคลื่อนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและต้องทำลายทุ่นระเบิดที่มีทั้งหมดโดยไทยเราเข้าเป็นสมาชิกภาคีเนี่ยตั้งแต่2542ประเทศแรกในอาเซียนด้วยและทำลายทุ่นระเบิดในคลังทั้งหมดในปี2546ส่วนที่เก็บเพื่อวิจัยและก็อบรมเนี่ยหมดสิ้นตั้งแต่ปี2562ขณะที่กัมพูชาครับเข้าเป็นรัฐภาคีในปี2543หลังจากไทยเราแต่ว่ายังเก็บทุ่นระเบิดเพื่อวิจัยอบรมเนี่ยรวมถึงชนิด PMN2 รวมถึงยังมีชนิดใหม่อย่าง PMN2 ที่ใช้ในเหตุละเมิดนี้ด้วยยังไม่ได้มีการทำลายหมดสิ้นไปแต่ว่าเราหมดสิ้นไปตั้งแต่ปี 2562 แล้วงานนี้ต้องโดนอะไรกันบ้างแหละครับถ้าเกิดว่าเวทีสหประชาชาติยังไม่ลงดับยังไม่ลงทันเขมรก็จะเหิมเกริมแบบนี้ต่อไปแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไปละเมิดเนี่ยเขามองว่าไทยเราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่ายังไงเราก็ต้องเสียเปรียบเขมรอยู่ดีถ้าเกิดว่าเราไป ตอแยหรือว่าโต้แย้งเขมรมากเกินไป ในเวทีโลกเนี่ยเขาก็จะมองประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ยมีแนวโน้มคุกคามอยู่เสมอ ไม่งั้นเขมรไม่กล้ารุกรานเราแบบนี้แน่นอน ก็ต้องรอติดตามนะครับ มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย165 ประเทศจากทั่วโลก มันก็เกือบ